เยี่ยมยามถามข่าวน้องสาวหลาก็คือหมอลำ100%เดือนเพ็ญอำนวยพร ก็ถือว่าพิมพ์ใจเป็นศิษย์ผู้พี่นะคะน้องสาวหลาก็คือเป็นศิษย์ผู้น้องมื้อนี้นะคะขอบคุณแฟนๆที่ ซื้อบัตรจองตั๋วเขามาเบิงนะคะ ขันมาเที่ยวนี้แฟนๆเบิงหลาย กะเที่ยวหน้าก็จะได้มีอีกนะคะขันบ่มีแฟนๆให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกะ อาจจะได้มาเทีเดียวสำหรับพิมพ์ใจนะคะก็คงสีบอเป็นแบบนั้นกันแล้วกันเนาะเอามาฟังอาจารย์นักดนตรี เลี้ยวไปหน่อยหนึ่งค่ะวางหันเอาสาจักหน่อยหนึ่งนะคะตอนนี้ก็วังหันนะคะ หมอลำนักร้องกะหลายหลายพี่น้องได้เบิงเด็กเล็กเด็กน้อยกันไปแล้วมาเบิง พิมพ์ใจซึ่งหมอลำรุ่น เก่าแน่นะคะสำหรับแฟนๆนะคะ บ่ว่า ผู้มักแบบวัยรุ่นกับบอยศิริชัยนะคะวังหันกะผ่านไปยั่งพิมพ์ใจและเดือนเพ็ญค่ะช่วงหลังๆนี้เอามาฟังก่อนแรกในช่วงนี้ก่อนกันแล้วกันนะคะ ในก่อนที่จะว่าสาวติ๋ม ยิ้มเบาหวานกันแล้วกันค่ะติดตามไปด้วยเมียแท็กซี่ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับมาลัยน้ำใจนะคะ ขอบคุณค่ะ พอ แต่เลี้ยวกันนะ อย่าทำตามา สา ขั้นสนใจให้รักยิ้มพิมลายาสุมือ และยิ้มเบาหวานอย่าว่าเพื่อนเดี๋ยวเตรียมเหมือนข้า รอ ละอายอย่าชมสาวเตียม แล้วอิ่มพอ ย้ำอย่า ยิ้ม อ้าว
อีกก่อนลำก่อนหนึ่งในตำนานครับสาวติ้มยิ้มบ่หวาน
โอ้ยได้ใจอยู่แก่นาเขาว่าเป็นแฟนแก่นาเขาว่าเป็นแฟนหรือไม่แฟนเกินบ่เรือโซไรส่งยิ้มให้นิดหน่อยยำยำบ่ได้เป็นคนงามซ้ำสาวชาวบ้านหวานเอ้ยหวานเอ้ยอย่ามาละคำหาคันเกี่ยวเงิน